ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ຕອນເຊົ້າຢູ່ທີ່ສວນບ່າວຈິດເອງພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອຄືນນີ້ຝົນຕົກ ຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ຫຼັງຈາກຝົນຕົກເຊົາເນາະ ບ່າວຈິດຊິພາຊົມບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດຢູ່ສວນຂອງບ່າວຈິດເອງພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຫຼັງຈາກທີ່ຝົນເຊົາຕົກເມື່ອຄືນນີ້. ເມື່ອຄືນນີ້ກໍຝົນຕົກແຮງເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກແຮງເຕີບ ແຕ່ຕື່ນເຊົ້າມາແດດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີ່ມແດດແລ້ວເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ແດດອອກ ຝົນຮຳດອກໝາກມ່ວງເນາະເມື່ອຄືນ ຖືວ່າ ໂອ້ ຖືວ່າໄດ້ເລື່ອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວບ່າວຈິດຊິພາໄປເບິ່ງພາບບັນຍາກາດຢູ່ສວນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດຢູ່ສວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສວນຢູ່ທີ່ບ້ານບ່າວຈິດແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ຝົນເຊົາຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືນນີ້ຝົນຕົກແຮງເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຕົກແຮງພໍສົມຄວນແລ້ວເມື່ອຄືນ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ແດດກຳລັງອອກຕອນເຊົ້າ. ຝົນຕົກແຮງຫຼາຍເມື່ອຄືນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກພໍດີນອນຄັກເມື່ອຄືນ ນອນມ່ວນ. ນີ້ຄືບັນຍາກາດຢູ່ໜອງຕອນເຊົ້າເອງພີ່ນ້ອງ ໜອງປາບ່າວຈິດເອງແຫຼະນີ້. ຊົມບັນຍາກາດສວນຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຝົນເຊົາຕົກ. ບັນຍາກາດດີຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດເຢັນ ອາກາດເຢັນພໍດີຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີແຈ່ມ.
เมื่อคืนนี้ฝนตกจนฮอด เดิกเติบเลยพี่น้องเอ้ย เดิกเติบ ฝนจั่งเซา ตกตั้งแต่ 5 โมงเย็นพี่น้อง 5 โมงเย็นประมาณแหละ 4 โมง 5 โมงว่าแหละ ช่วงตอนนี้อากาศก็เย็นๆ พี่น้อง อากาศเย็นพอดี พอดีคัก พอดีประมาณ 18 องศาประมาณนี้แหละ สาวบ่าวจิตเบิ่งไง เบิ่งมื้อเช้า แล้วสิลุกขึ้นมา อันนี้คือบรรยากาศ บรรยากาศอยู่สวน สวนบ่าวจิตเองพี่น้อง สวนอยู่ที่ทำงานบ่าวจิตเอง แดดออกเลยพี่น้องเอ้ย แดดออกเฮ็ดให้มันอากาศอุ่นขึ้นในตอนกลางเว็น ส่วนตอนเช้ากับตอนแลง ตอนค่ำมาแหละ อากาศยังเย็นๆ พี่น้อง เก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ นะ มาฝากพี่น้อง FC อยู่ที่สวนเองพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือสวนของบ่าวจิตแหละพี่น้อง สวนอยู่ที่ทำงานของบ่าวจิตเอง เลาะมาเบิ่ง ข้างหลังเป็นนานผักสลัดเด้อพี่น้อง สลัด เพียบ เพียบ พาพี่น้องเลาะ เลาะสวน เลาะสวน เป็นคลิปสั้นๆ พี่น้องเอ้ย ทักทาย FC มื้อนี้ก็วันที่ 10 แล้วพี่น้อง ที่ 10 แล้ว อีก 4 มื้อก็ฮอดวันวาเลนไทน์แล้วพี่น้อง วันแห่งความฮัก วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักพี่น้อง บ่าวจิตสิขึ้นแล้วบัดนี้ สิขึ้นแต่สวนแล้วบัดนี้ มาฮอดนี้บ่าวจิตก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวจิตแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป พี่น้องเอ้ย คนมักเฮ็ดคลิปก็สิแหละถ่ายไป มาฮอดนี้บ่าวจิตก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บาย